ถ้าส่วนผสมมาขนาดนี้นะผลลัพธ์ต้องได้นะ แล้วถ้าผลลัพธ์ได้นะดิจะอวยให้ไส้แตกเลย 3-5 วัน ถ้าใครไม่เห็นผล เอาขวดมันนะมาเขกหัวดิวเลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ D-Skin Channel Channel ที่คุณสนุกกับการดูแลผิวและการเลือกใช้ skincare นะคะ วันนี้เราจะมาแบบ grand เพราะว่าดิวดีใจมากๆ 2 อย่างสำหรับ EP นี้ก็คือ 1. ดิวหา Body Product ที่ให้ผลดีกับผิวดิวได้ดีกว่า amariolette แล้ว amariolette คือสิ่งที่อยู่ในใจดิว และดิวต้องสั่งมาจาก Lookfantastic ส่งมาจากอังกฤษ รอทีนึง 3-4 อาทิตย์ กว่าจะได้ทาผิว แต่มันผลมันดีคือผิวไม่มีนุ่มเท่าตัวนั้น ซึ่งดิวตามหาตัวที่ทำให้ผิวดิวอะนุ่มแค่เท่า amariolette ดิวก็ดีใจแล้ว แต่วันนี้ดิวเจอสิ่งที่ทำให้ผิวนุ่มลื่นได้ดีกว่านาง amariolette แล้วดีใจมากๆเลยนะคะ อันที่2คือตัวนี้ดิวอ่านส่วนผสมแล้วดีใจแล้วก็ภาวนาว่าถ้าส่วนผสมมาขนาดนี้ผลลัพธ์ต้องได้นะ แล้วถ้าผลลัพธ์ได้นะดิวจะอวยให้ไส้แตกเลยแล้วสรุปว่าผลลัพธ์ 3-5 วัน ถ้าใครไม่เห็นผล เอาขวดมันนะมาเขกหัวดิวเลย ผิวดิวอะนุ่มลื่นชุ่มชื้นขึ้นมาก อันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้ภายใน 2-3 วันเลยนะคะ ประมาณเดือนนึงอะผิวเราจะไม่ค่อยเหลว คือความ firm ความกระชับที่เรารู้สึกกับหน้าเราเหมือนตอนเราไปทำ Ulthera ทุกคน มันเกิดขึ้นกับผิวดิวแล้วบอดี้เซรั่ม2ตัวนี้คืออะไร Lixil นะคะ เป็นแบรนด์ไทยชัยโยที่ดิวภูมิใจนำเสนอมาก นี่คือเซตแรกที่เขาส่งมาให้ดิวใช้และดิวก็ใช้หมด และตอนนี้ดิวกำลังใช้เซตที่ 3 อยู่ทุกคน มี 2 ตัว ตัวหนึ่งเขาบอกว่าช่วยในเรื่องของ hydration เรียกว่า Instant Hydrating Body Serum ตัวนี้เน้นความชุ่มชื้น ใครรู้สึกผิวตัวแห้งไม่ชุ่มชื้นใช้ตัวนี้ ตัวนี้ Instant Anti Aging Body Serum ใครผิวแก่ละกันอายุเยอะหน่อยแล้วรู้สึกว่าต้องการอะไรที่เข้มอะไรที่ข้นส่วนผสมที่แน่น ตัวนี้จะช่วย anti aging ทำให้ผิว firm ขึ้นด้วย และตัวนี้จะลดในเรื่องของ dark spot ที่อาจจะเกิดขึ้นจากแสงแดดเกิดขึ้นจากความเอจหรือว่าความแก่ของเราด้วยนะคะ ความประทับใจแรกทุกคนกล่องที่ใส่นางสองตัวนี้มา นี่คือด้านหน้า แล้วนี่คือด้านหลัง ด้านหลังคือบอกส่วนผสมสำคัญไว้ค่อนข้างละเอียดซึ่ง
สายส่วนผสมชอบอ่านงานเขียนแบบเราเนี่ยเราก็จะชอบมาก
แล้วเราก็จะ research เพิ่มแล้วก็มี supplement ต่างๆ ด้วยลายมือที่น่าเกลียดของดิวลงไปนะคะ ชอบมากเลยจริงๆอยากให้แบรนด์เนี่ยทำอะไรอย่างเงี้ยคือแบรนด์หลายๆแบรนด์บอกว่าทำมาคนไม่อ่านหรอกพี่ดิวคนที่อ่านคือคนนี้นะคะ และดิวก็บอกน้องที่แบบเป็นเจ้าของแบรนด์เนี้ยว่าเอ้ยพี่อ่านนะอะไรเงี้ยเขาบอกโหดีใจมากเลยที่แบบหนูตั้งใจเขียนแล้วพี่อ่านโอเคเรามาแกะส่วนผสมกันดีกว่าเนอะตอนลองเนี่ย texture ดิวชอบตัวสีเหลืองมากเดี๋ยวดิวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะเป็นวิดีโอที่แบบดิวเทออกมาคือสีเหลืองเนี่ยจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันเป็นเซรั่มจริงๆมันเหลวมันมีความที่แบบซึมผิวไวทาง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นได้จริงๆสีขาวอันนี้เรียกว่าน้องสีขาวแล้วกันตัว anti aging คือตัวที่แรงกว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นครีมมากกว่าเซรั่มคือมันเหมือนโลชั่นครีมทั่วไปเลยแหละค่อนข้างมีความหนักเหนียวนิดนึงดิวทาตัวนี้ตัวเดียวมันจะแบบไม่ค่อยลื่นไหลเขาบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือใช้คู่กันใช้ในสัดส่วนพอๆกันนะทุกคนผสมกันแล้วก็ทาไปทีเดียวเลยนะคะแล้วมันจะได้ผิวที่ชุ่มฉ่ำตัวนี้ก็จะมาเบรกความข้นของตัวนี้ทำให้มันซึมลงผิวได้ดีโดยที่ยังมีอะไรเหลืออยู่บนผิวนิดนึงเพื่อปกป้องไม่ให้น้ำออกจากผิวรู้สึกทาไปแล้วแบบมันฟินมากเลยทุกคนที่ทั้งสองตัวนี้มีหลักๆเนี่ยนะคะมันมีน้ำน้ำมันสำคัญยังไงทุกคนมันเป็นน้ำแร่โชจองจากเกาะเจจูนะคะได้รับฉายาว่าเป็นน้ำแร่ที่ดีที่สุดใน3โลกน้ำบริสุทธิ์มากแร่ธาตุต่างๆเยอะมากปกติแล้วในวงการ skincare ในวงการเครื่องสำอางน้ำบริสุทธิ์ที่เขาใช้ในการผลิต skincare เนี่ยมันจะเป็น deionized water มันคือน้ำที่เอา ionize ทุกคนคือเอาไอออนออกไปเพื่อที่จะให้มันเป็นน้ำบริสุทธิ์แต่ว่าน้ำแร่ตัวนี้เนี่ยเขาไปทดสอบมาแล้วว่าถ้าเอามาใช้ในการผลิต skincare มันดีกว่า deionized water เยอะเลยในเรื่องของการที่จะช่วยนำพาสารต่างๆส่วนผสมต่างๆให้ลงเข้าสู่ผิวได้ดีมากด้วยตัวมันเองก็มีแร่ธาตุต่างๆที่ดีกับผิวอยู่แล้วทำให้ส่วนผสมต่างๆที่เขาใส่มาลงผิวเราได้ลึกอย่างแน่นอนนะคะมันก็เลยเป็นน้ำที่เขาไม่ค่อยใช้กันเพราะมันแพงตัวนี้เนี่ยเขาก็จัดเต็มนะคะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นดังนั้นหลักๆส่วนผสมก็จะเป็นไนยาซินามายด์วิตามิน B3 ที่ดิวเองก็ชอบมากอยู่แล้วช่วยทำให้ผิว balance ช่วยทำให้
Regulate sebum คือทำให้แบบน้ำมันน้ำไม่ผลิตมากจนเกินไปเลยพวกนี้แล้วก็ช่วยในเรื่องของความขาวใสได้ด้วยสำหรับ niacinamide นะคะ
ตัวที่เขาใส่มาเพื่อที่จะเก็บกักความชุ่มชื้นตัวนี้ได้จริงๆอ่ะสำหรับดิวที่ดิวชอบก็คือตัว baobab oil นะคะเป็นน้ำมันตัวหนึ่งที่ดิวชอบสกัดมาจากต้นไม้คือต้นเบาบับอะนะมีฉายาว่า Tree of Life ทุกคน Tree of Life เพราะว่ามันอ่ะมีอายุยืนนานมากนะคะกว่า 6,000 ปีแล้วถิ่นกำเนิดมันก็คือที่ประเทศบราซิลนะคะตัว baobab oil เองค่ะมีเปอร์เซ็นต์วิตามินซีค่อนข้างสูง
มีวิตามินซี มีวิตามิน A ที่ช่วยเรื่อง anti aging มีวิตามิน E มีวิตามิน F เยอะแยะไปหมด มีโอเมก้าครบมาก โอเมก้า 3 6 9 เยอะมาก
พอเป็นน้ำมันถ้าเป็นคนที่ดูดีสกินต้องดูไงต้องดูว่าปริมาณ linoleic acid กับ oleic acid เป็นยังไงคะเทียบกับผิวตัวเนอะมันไม่ได้เกิดแบบว่าการอักเสบหรือว่าการอุดตันเป็นสิวได้ง่ายเหมือนผิวหน้าดิวไม่ค่อยซีเรียสมากนะคะตัวนี้มีปริมาณ linoleic กับ oleic ที่พอๆกันซึ่งมี oleic ดีเนี่ยมันดีในแง่ไหนเนื่องจากมันเป็นน้ำมันโมเลกุลใหญ่มันเลยช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นได้เขาเลยบอกว่าอ๋อเขาอะช่วยในเรื่องของ hydrating ทำให้ผิวชุ่มชื้นมีสารสกัดอีกตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากชะเอมเทศที่ตัวนี้ใส่มาเน้นนะคะในเรื่องของการป้องกันความเสียหายจากรังสี UV ลดการอักเสบเพราะตัวนี้เขาบอกว่า แม่ให้นมบุตรก็ใช้ได้คนตั้งครรภ์ก็ใช้ได้ทุกคนใช้ได้หมดนะคะ ส่วนผสมที่ใส่มาก็ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบอะไรได้จริงๆนะดิวค่อนข้างชอบตัวนี้มากกว่าตัวสีขาวนะคะ ผลลัพธ์ชอบมากในเรื่องของความนุ่มชุ่มชื้นตัวนี้ดิวสามารถใช้ตอนเช้าได้ด้วยเพราะมันไม่เหนอะเอาไปผสมกับครีมกันแดดที่เราใช้ผิวเราก็แบบว่ากันแดดได้ด้วย hydration ได้ด้วยนะคะ ก้มกราบในเรื่องของผลลัพธ์นะคะ มาดูส่วนผสมของนางตัวที่ 2 นางสีขาวดิวจดไว้เยอะมาก มันมีสาร 2 ตัวที่เป็นสารสิทธิบัตรของบริษัทหนึ่งในยุโรป เป็นบริษัทที่มันเจ๋งในเรื่องของส่วนผสมในเรื่องของ innovation หรือนวัตกรรมส่วนผสม เป็นนักล่ารางวัลด้านส่วนผสมเรียกอย่างนี้ดีกว่าเนอะน่าจะชื่อว่า Givaudan ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้นะคะบริษัทนี้นะคะเขาใส่สาร 2 ตัวที่ซื้อมาจากบริษัทนี้นะคะ ตัวแรกชื่อว่า Agefinity มันเป็นชื่อทางการค้านะทุกคนไม่ใช่ชื่อส่วนผสม ตัวนี้มันจะไปดีลกับผิวชั้น dermis เป็น structure ผิวที่สำคัญมาก ความแก่ไม่แก่ของผิวดูตรงนั้นเลยทุกคน ตัวนี้จะไปเล่นกับผิวชั้นนั้น และไปเล่นกับข้างในสุดของผิวชั้น dermis ทำให้คอลลาเจนที่มันมีอยู่แล้วอะเส้นใยมันแบบแน่นหนาขึ้น ถ้าใส่ Agefinity 4% จะให้ผลที่ดีขึ้นภายใน 7 วัน ถ้าใช้ 56 วัน ผิวจะ firm ขึ้น 74% มันเป็น something นะสำหรับดิวมันรู้สึกแบบโอเคค่ะ ต้องใช้ต้องใช้ต้องใช้ แล้วดิวก็แอบไปถามเจ้าของมานะคะ เขาบอกว่าเขาใส่ max dose ตามตัวงานวิจัยก็คือ 4%เต็มๆ จุกๆ นะคะ ไม่พอมีสารอีกตัวนึงทุกคนที่ชื่อว่า Revivil นะคะ ก็ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า มันก็เป็นชื่อทางการค้าอีกนั่นแหละนะคะ เป็นสารสกัดที่เขา blend จากตัวสารของพืชตัวหนึ่งทางยุโรป เป็น shortlist เป็น finalist นะคะของ the best innovative ingredients ในงาน In Cosmetics ที่ลอนดอนปี 2017 ทุกคน สารตัวนี้ดีลกับผิวชั้นนอกคือชั้น epidermis สิ่งที่ ingredients ควรจะทำได้ดิวคิดว่านะหนึ่งควรจะปกป้องผิวเพราะมันอยู่ผิวนอกสุด อันที่ 2 คือช่วยในเรื่องของกระบวนการผลัดเซลล์ผิว แล้วอันต่อไปเมื่อผลัดออกไปแล้วเนี่ยมีการสร้างใหม่สร้างใหม่สร้างใหม่มาเพิ่มขึ้นด้วย เขาสามารถที่จะทำให้ผิวเนี่ยได้รับการปกป้องจากพวกมลภาวะรังสี UV นะคะประมาณ 30% ไม่น้อยนะ อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราทำอย่างเงี้ย เวลาเราเต้นมันก็เกิด body expression เหมือนกันทุกคน มันอาจจะทำให้ผิวเหี่ยวได้จากการที่เราเนี่ยมี body expression มากเกินไปนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะลด body expression ได้ถึง 171% ในการทดลองนะคะเรื่องผลัดเซลล์ผิว ตัวนี้เร่งการผลัดเซลล์ผิวโดยธรรมชาติของเราเองอะได้ประมาณ 56% เยอะมาก อีกอย่างหนึ่งเขาสามารถที่จะทำให้เซลล์ต่างๆที่อยู่ใน epidermis สามารถที่จะสร้าง regenerate ใหม่ได้วัดแต่ละตัวทุกตัวมากกว่า 200% ยังไม่หมดเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วมันทำให้โครงสร้างผิวเราดูเคยบอก lipid matrix ไปแล้วทุกคน ผิวเราเนี่ยจะทำเป็นโครงสร้างสวยๆได้เนี่ยต้องมี ceramide อยู่ในโครงสร้างผิวตัวนี้ค่ะทุกคนเขาทำให้ผิวเราเองอะผลิต ceramide เพิ่มขึ้น 36% ระยะเวลาในการทดลองสารตัวนี้นะทดลองในคนจริงแค่ 2-4 วีก็เห็นผลแล้วนะคะถามว่าดิวใช้อะดิวรู้สึกไหมไอ้ที่
ที่เนี่ยดูอ่านมาทั้งหมดให้ฟังเนี่ยอ่านงานวิจัยมาเนี่ย
ดิวเห็นผลจริงๆเซตที่2เซตที่3ดิวซื้อเองถ้าดิวไม่ชอบและใช้แล้วไม่ได้ผลดิวไม่ซื้อแต่ดิวขอบอกว่าส่วนผสมพวกนี้มันมากับราคาใช่ไหมทุกคนราคาสูงมากนะคะดิวอาจจะผิดนะคือตัวหนึ่งอ่ะราคาเต็มน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,900 กว่าๆนะคะแต่เวลาซื้อทุกคนดิวบอกเคล็ดลับนะคะต้องซื้อตามเทศกาลงานลดคือ10 10 11 11เนี่ย12 12อะไรพวกเนี้ยคือถ้าซื้อคู่กัน2ชิ้นอะลดประมาณ 22% ซึ่งดิวจำได้ว่าดิวซื้อมาคู่หนึ่งไม่เกิน 5,000 นะคะใช้ลงส่วนลดใน LINE Shopping นู่นนี่นั่นใช้ไปทุกคนใช้ไปทุกคนน้องแพมที่เป็นเจ้าของแบรนด์เขาตกใจว่าทำไม
พี่ดิวสั่งอีกแล้วพี่ดิวสั่งอีกแล้วพี่ดิวใช้หมดได้ไงนี่ดิวใช้ประมาณเดือนครึ่งใช้ไป3เซตเขางงว่าพี่ดิวใช้ยังไงหมดคะ
ก็ไม่ใช้ทั้งตัวนึกออกไหมเขาบอกว่าเขาใช้เซตนี้ประมาณ2เดือนนะทุกคนดังนั้นคนปกติก็คือใช้ได้2เดือนซึ่ง2เดือนแบบ 5,000 ดิวว่าโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ดิวอาจจะเป็นแนว extreme นะคะเดี๋ยวดิวจะลองใช้มันน้อยลงนะคะทุกคนแต่จะบอกว่า2ตัวนี้ใช้คู่กันมันดีจริงๆดิวก็เลยขอยกให้มันเป็น body serum ที่สำหรับดิวตอนนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเขาก็เพิ่งได้รับรางวัลที่เป็น Iconic Body Serum จากนิตยสารแพรวแมกซีนด้วยดิวก็รู้สึกว่า <laughs> ไม่แปลกใจสมมงวันนี้ป้ายยาเสร็จแล้วทุกคนหนีไปก่อนนะเพราะว่าเหนื่อยมากต้องหนีไปกินไอออนแล้วนะคะสวัสดีค่ะทุกคน